เอาล่ะสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งอาปันขอแก้ข่าวอย่างหนึ่งหน่อยครับ ในช่วงคลิปก่อนๆเนี่ยอาปันน่ะ ไม่ได้ใช้ชื่อของตัวเองในการเรียกตัวเอง แต่ แต่ว่าอาปันเนี่ย ใช้ใช้ชื่อคำเป็นคำว่าหนูครับ แต่ว่า ตั้งแต่คลิปนี้แล้วก็ยังไปถึงคลิปอื่น เราจะ เปลี่ยนเราจะเปลี่ยนคำเรียก อาปันจะใช้ชื่อตัวเองในการเรียกไปเลยครับ ปกติเราใช้คำว่าหนู แต่ตั้งแต่คลิปนี้ถึงคลิปหน้า อาปันจะใช้เป็นชื่อของตัวเองก็คือคำว่าปันปันนะครับ เป็นชื่อของหนูเองไปเลย เพราะว่าเราควรจะใช้ชื่อนั้นเพื่อ เข้าใจง่ายเนาะ โอเค แก้ข่าวเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะมาสร้างรถถังอะไรกัน อ้าว ฝนตก โอเค เนื่องจากที่หนูได้ดูมาแล้ว ปกติในคลิปในอินเทอร์เน็ตเนี่ย เขาจะสร้างรถถัง เขาจะสร้างพวกรถถัง เอ็ม วัน จากอเมริกา หรือสร้างรถถังคันนี้ครับ นี่ไอ้คันนี้ครับ บางทีเขาก็จะสร้างรถถังของพวกอเมริกาซะเป็นส่วนใหญ่เนาะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วัน นะครับ แต่ว่าหนูได้สังเกตเห็นว่ามีข้อเปลี่ยนออกไป เขานั้นเปลี่ยนพัฒนาจากรถถัง เอ็ม วัน กลายเป็นรถถัง อะไรไม่รู้ครับ ของ ของประเทศเยอรมันครับ เป็นรถถังของประเทศเยอรมันที่ ที่เยอรมันเนี่ยนิยมใช้กันมาก ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เอามาสร้างแล้วครับ เพราะฉะนั้นในคลิปอินเทอร์เน็ตเขาสร้างรถถังเยอรมันกันแล้ว เพราะฉะนั้นหนูก็จะสร้างกันต่อครับ วัสดุเหมือนเดิมครับ ตรงตีนตะขาบเนี่ยเหมือนกันหมดครับ คือใช้หินดำแผ่นหินดำ คอนกรีตเขียว ทีนี้ปันปันก็จะทำการสร้างตรงส่วนด้านหน้าเลยครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เอาไว้สร้างรถถังจำเอาไว้ครับว่ามันสร้างยังไง แล้วหนูแบบจะมาจำต้นปันปันก็จะมาจำต้นต้นแบบตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็ไปสร้างตรงฟากนี้ครับ อยู่กันคนละฟากเลย ตอนนี้เพิ่งเริ่มคลิปแรกเรียกตัวเองว่าปันด้วยเรียกตัวเองว่าปันปัน เรียกด้วยชื่อตัวเองอาจจะไม่คล่องครับ ก็อาจจะไม่คล่องในคลิปนี้ครับ แต่คลิปอื่นคล่องแน่นอนครับ โอเค ขั้นตอนก็ใช้สิบบล็อกเหมือนเดิมครับ หนูจะนับเลขด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้เราก็จะใส่แผ่นหินดำไว้บนด้านบนนี้ครับ โอเค เราก็จะเว้นตัวนี้ไปสามบล็อกครับ หนึ่ง สอง สาม ส่วนจุดที่สี่เราก็วางตรงนี้ไปสิบบล็อกเหมือนกันครับ ความยาวประมาณสิบบล็อกเนาะ โอเค เราก็ใส่แผ่นหินดำไป โอเค ตีตะขาบเสร็จไปแล้ว ทีนี้ พวกเราก็จะต้องใช้คอนกรีตสีเขียว วางแบบนี้ครับ ก็สร้างเรียงไปแบบนี้เลยครับ โอเค ปันสร้างเสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็เหลือ ประตูกับดักเหล็ก ประตูนี่ครับ ตอนนี้อาปันใช้ Minecraft หนึ่งจุดเก้าจุดสอง ในการสร้างนะครับ ทุกครั้งเลยอาปันใช้ หนึ่งจุดเก้าจุดสอง เป็นเวอร์ชันนะครับ เราจะใส่ แผ่นเหล็กแบบนี้ เอ้ย ลงมาแบบตรงนี้ดีกว่า เออ แล้วก็หมอบแล้วก็เลื่อนแบบนี้ นี่ ผิวดี หรือไม่ก็บางคนก็ทำแบบนี้เลยก็ได้ครับ นี่ อึบอึบ อึบ อยากสร้างขึ้นมา สร้างไป อ้าว โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อย ทีนี้ก็ใช้ประตูไม้สีเลือนนี่ครับ ก็ใส่แบบนี้ แล้วก็เปิดขึ้นแบบนี้ครับ โอเค ทีนี้ ป๊าป๊าก็จะใส่ คอนกรีตสีเขียวครับ เรียงตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ จะไปถึงท้ายรถถังสุดนะครับ โอ้ย โอเค เรียงสร้างแบบนี้เลยครับ เราจะทำเป็นสองชั้น ทีนี้เราใส่สองชั้นเสร็จแล้วครับ เราก็จะใช้ ประตูไม้โอ๊กดำนะครับ เอ้ย ยังไม่ต้องถึงขั้นตอนนั้น เรามาทำตัวกันตีตะขาบรถก่อนเลยครับ เราก็จะใช้แผ่นทองตัดขึ้นสนิมตัวเดิม เพิ่มเติมคือสร้างรถถังใหม่ แล้วก็ใส่ตั้งแต่ตรงปลายตีตะขาบจนมาถึงปลายตีตะขาบด้านหลังครับ แล้วก็ใส่คอนกรีตเขียว แล้วก็ลากของตรงนี้ครับ รถถังคันนี้มีลายพรางครับ เพราะฉะนั้นอาปันอาจจะสร้างละเอียดแล้วก็ซับซ้อนหน่อยครับ เพราะฉะนั้น อาปันก็จะต้องลดความเร็วในการสร้างสินะ ในการที่จะทำลายพรางออกมา เพราะลายพรางนี้มันใช้ลายพรางตั้ง สองลายพรางครับ บางคันมันใช้สามลายพรางในคันเดียวเลยด้วยซ้ำไป เออแล้วก็บันไดลิงครับ ทีนี้ เราก็จะใส่เฟอร์นิเจอร์ในรถถังด้วยการ จะใส่อะไรก็ได้ครับ แต่หนูใส่เท่านี้แหละ แล้วก็เตียงแบดบอยครับ เตียงนี้ขาดไม่ได้ โอเค ทีนี้ก็เหลือแต่ไอ้เตียงดำนะครับ อ้าว เออ บางทีปะปันอาจจะพูดเพี้ยนในบางคำหน่อยครับ บางคำแบบว่าเสียงหลงครับ เออ บางทีเสียงหลงอ่ะ เสียงหลงแล้วเรียบร้อยเลยครับ เละเลยครับ อย่างเช่นคำตอนนู้นน่ะ เสียงหลงเรียบร้อยเลย ทีนี้เราก็จะใช้หีบนะครับ เว้นไปสามบล็อก เอ้ย อีฝนนี่มันจะขึ้นเท่าไหร่วะเนี่ย มันคื้มว่าใจเป้า แกเข้าใจปะเนี่ย ฝนมันคื้มนะ อย่าให้โผล่ไปอีกนะ อย่าให้ต้องยิงกระสุนเจาะเกาะขึ้นฟ้านะเว้ย เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราก็จะใช้ ประตูไม้โอ๊กดำนะครับ ใส่เรียงแบบนี้เลยครับ ทีนี้เราก็จะเว้นตัวนี้ไปหนึ่งบล็อกฮะ เพื่อใส่บันไดลิง แล้วก็ใส่ประตูไม้อันนี้เข้าไป โอเค เฮ้ย มันยังต้องใช้อยู่นี่ว่ะ โอเค เป็นของที่ต้องใช้อยู่ครับ เราก็จะใส่เรียงแบบนี้นะครับ นี่เรียงง่ายๆแบบนี้เลย ตอนทำลายพรางอะมันจะต้องลดความเร็วครับ ระวังด้วยครับ ท่านผู้ชมต้องใช้หูในการฟังในคลิปนี้ เพราะว่าเสียงหนู เสียงมันจะหลงครับ แล้วมันก็จะพูดผิดเป็นหนูแทนจะใช้ชื่อตัวเองด้วย เพราะว่าเป็นคลิปเริ่มต้นในการฝึกพูดใหม่ โอเค พอเราใส่บล็อกแบบนี้เสร็จแล้วครับ เราก็จะใช้บันไดลิงครับ แปะตรงนี้เลยครับ เว้นตั้งแต่ช่องหน้าไปหนึ่งบล็อก ใส่ตรงช่องที่สอง เพื่อเป็นทางขึ้น หลังจากนั้น วิธีการสร้างนี้จะแตกต่างแล้ว เราต้องใช้แผ่นทองตัดขึ้นสนิมเป็นตัวป้อมปืนด้วยครับ ปกติเราจะสร้างอะไรตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่รถถังคันนี้เราต้องเว้นตัวนี้ไปหนึ่งบล็อก แล้วก็ใส่ตรงนี้แทนครับ ทีนี้เราก็จะใส่ไปตามปกติ แต่ว่าเราจะใช้หกบล็อกครับแทน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฝั่งนี้ก็ด้วยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะว่ามันขยับมาทางท้าย มันก็เลยต้องลดความยาวของบล็อกลงด้วยครับ ด้านล่างเกือบลืม แล้วก็ใช้ประตูไม้โอ๊กดำครับ ใส่ไป ใส่เรียงไปแล้วกัน โอเค ทีนี้เราก็จะเรียงตั้งแต่ตรงนี้ครับ แล้วก็เว้นไว้ตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็จะใส่แบบให้เต็มตรงนี้ไปเลยครับ ให้ออกมาลักษณะอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตรงนี้เพิ่ม แล้วก็ทุบตรงนี้ออกครับ พอเราได้แบบนี้แล้วครับ เราจะใช้แผ่นทองตัดขึ้นสนิมฮะ เพื่อทำให้ป้อมมันเนี่ยออกโค้งๆหน่อย ก็ใส่ตรงเล็งตรงใต้ตรงนี้นะครับ เล็งตรงใต้บล็อกด้านบน ให้มันอยู่ระหว่างกลางมากที่สุดครับ ทีนี้พอมันอยู่ระหว่างกลางแล้ว แล้วก็จะใช้ประตูไม้โอ๊กดำครับ ก็ใส่ไปให้เต็มเลยครับ แล้วเราก็จะทุบตรงกลางออกครับ เพื่อใส่ปันเป็นปากกระบอกปืนนั่นเอง ซึ่งปากกระบอกปืนเนี่ยรถถังคันนี้มันเด่นตรงที่ปากกระบอกปืนมันจะสั้นฮะ เพราะฉะนั้นความยาวของปืนมันจะสั้นลงจากสิบบล็อกกลายเป็นแปดบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้ย ไม่ใช่แปดดิ เป็นเก้าครับ แปด เก้า ลดมาหนึ่งบล็อกฮะ จากสิบกลายเป็นเก้าบล็อก ก็จะออกมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มันอาจจะยังดูไม่เป็นรูปเป็นร่างครับ มันต้องยาวกว่านี้ โอเค เดี๋ยวหนูขอกลับไปดูตัวต้นแบบแป๊บหนึ่งครับ ว่ารถถังคันนี้มีปืนกลหนักติดไว้ไหม แต่จากที่จำได้แต่ว่าไม่มี เออ ไม่มีนะฮะ แต่ว่ามีเสาสัญญาณอยู่ตรงท้ายรถถังฮะ โอเค เราจะต้อง ใช้บล็อก เอ้ย ใช้ประตูเป็นไม้โอ๊กดำนะครับ ใส่แบบนี้ไป แล้วก็ใส่แบบนี้ แล้วก็เพิ่มนี้มาอีกชั้นเพื่อไม่ให้ประตูเนี่ยมันเปิดปิดเปิดปิดระหว่างเรากดยิงฮะ เดี๋ยวมันวุ่นวายฮะ ยิงทีนี่คือวุ่นวายเลย โอเค เราจะเหลือช่องนี้ไว้ ใส่ตรงนี้ไป ส่วนตรงนี้ก็เว้นไปเป็นช่องแบบนี้ แล้วก็เอาประตูไม้นี้มาใส่ อันนี้ประตูไม้นี้ก็ไม่ต้องใช้ละ แล้วก็ลงไปครับ ใส่ตรงนี้อีกฟากหนึ่งอยู่ข้างๆเลยครับ แล้วก็เรียงขึ้นมา แต่เราไม่ต้องใส่เทียนธูปเทียนคบเพลิงแล้วหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่ลายพรางแล้วมันจะวุ่นวายฮะ เพราะนั้นไว้ทีหลังก่อนเลย ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ต่อไปก็คือ เราจะต้องใช้ แผ่น หินดำขัด แล้วก็ใช้แท่งเอ็นนะครับ เราก็จะใส่ตรงท้ายตรงท้ายทางโผล่ออกมา ส่วนเราก็จะใส่ตรงนี้เป็น สองบล็อกนะครับ ใส่ตรงนี้ได้สองบล็อกแล้วหนูขอกลับไปดูตัวต้นแบบอีกรอบหนึ่งครับ ว่ามันใส่สองบล็อกหรือไม่ แต่รู้สึกว่าจะใส่สองบล็อกจริงด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ โอ้หนูเกือบลืมประมาณเกือบลืมไปเลยครับ เราต้องใช้แผ่นทองตัดขึ้นสนิมฮะ ต้องทุบบล็อกนี้ออกด้วยครับ เพื่อทำให้มันเพียวขึ้น ใส่ตรงนี้ไปฮะ นี่ มันก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ รูปเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ปล่อยให้ฝนมันตกไปครับ ไม่เป็นไรครับ เราจะตั้งค่ายถึงตอนคืนแล้วก็นอนไป ฝนมันจะได้ไม่ตกบ่อยจริงๆ ฝนมันตกบ่อยเกิน นอน เออ นอนไป โอ้ ฝนไม่หยุดตก เพราะว่าหนูตั้งค่า อ๋อ ฝนหยุดตกแล้ว แต่ว่าหนูตั้งค่าให้มันคาเวลาไว้ตรงตอนกลางคืนเท่านั้น มันจะเปลี่ยนเวลา หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอเค หนูตั้งค่าให้พระอาทิตย์มันหยุด ไม่ให้มันหยุดขยับฮะ มันจะได้คาเวลาเป็นเวลาเดิมไปเลย โอเค แล้วก็จะมาเซฟไว้ต่อเลยครับ โอเค ตอนแรกเราสร้างได้มาเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือลายพราง สิ่งที่เราต้องเหลือไว้ก็ มีบันไดลิงเอาไว้ซ่อมตอนที่เราทำบันบันไดลิงหล่นตอนที่เราเปลี่ยนลายพรางครับ แล้วก็ผงเลสโตน ปุ่มกดยิง ส่วนลายพราง แล้วก็รถถังคันนี้ใช้ลายพรางสองลายพรางครับ ไม่ใช่ลายพรางเดียวแล้วครับ เป็นสองลายพราง เราจะใช้คอนกรีตสีน้ำตาลและคอนกรีตสีดำครับ ซึ่งตาม step แล้ว เราจะใช้สีที่เข้มที่สุดแล้วค่อยอ่อนลง ตัวอย่าง ถ้าเป็นสีดำสีน้ำตาลและสีเปลือกไข่ เราก็จะจัดเรียงให้เป็นสีที่เข้มที่สุด แล้วก็อ่อนลงมาเรื่อยๆ สีก็จะอ่อนลงเรื่อยๆครับ เอ้ย เสียงหลงว่ะ แล้วก็อ่อนลงเรื่อยๆครับ โอเค เพราะฉะนั้นรถถังคันนี้มันใช้สองลายพราง เราก็ต้องเริ่มด้วยสีดำ น้ำตาล ดำ น้ำตาล ดำ น้ำตาล แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆครับ ใครที่ไม่คล่องก็ท่องในใจหรือท่องมาเป็นเสียงอะไรก็ได้ครับ เพราะว่ามันละเอียด โอเค ตรงนี้ดำแล้วก็น้ำตาล ดำ น้ำตาล เว้นไปหนึ่งบล็อกฮะ ดำ น้ำตาล ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าจะเต็มทั้งคันรถถังครับ ไม่ต้องไปสนครับว่าสีมันไม่ตรงกันอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ อย่าไปสนมาเลย ยิ่งลายพรางเละมันยิ่งมีความเป็นลายพรางครับ ทีนี้ก็จะมาทำชั้นสองกันครับ เราต้องใช้ skill สลับบล็อกแบบนี้ครับ เดี๋ยวตรงนั้นมีข้อผิดพลาดอะไรไหมขอกลับมาดูใหม่ก่อน โอเคไม่มี ก็ใส่ต่อไปเลยครับ โอเคชั้นนี้เสร็จไป ต่อไปทุกชั้นนะฮะ เราจะไม่สลับสีครับ ทุกชั้นเราจะเริ่มจากดำหมดเลยครับ เราจะไม่มีการทุกชั้นจะมีน้ำตาลนำ ไม่ครับ ทุกชั้นเราจะใช้สีดำนำครับ เอ้ย ตรงนี้สีดำหมดเลยวะ นี้ดำ น้ำตาล ดำ น้ำตาล ดำ น้ำตาลตรงกลาง โอเค ทีนี้ก็มาอีกชั้นหนึ่งครับ ชั้นสุดท้ายบนป้อมปืนครับ โอ้ย เราเตรียมบล็อกสีเขียวมาทำไม ก็เพื่อเผื่อเราทุบผิดบล็อกฮะ อ้าว เดี๋ยว เมื่อกี้มันอะไร ทุบใหม่ เอออืม ใส่แบบนี้ โอเค พอมาเหลือตรงนี้เราก็เริ่มตั้งแต่ดำตั้งแต่ฝั่งนี้ครับจนมาถึงฝั่งนี้ ทีนี้ลายพรางก็เหลือแต่ป้อมปืนแล้ว ตัวนี้น้ำตาลก็เปลี่ยนเป็นดำน้ำตาลครับ โอเค ทีนี้ก็ลากผงเลสโตนมาจนถึงตรงนี้ แล้วก็ใช้ปุ่มไม้โอ๊กใส่ตรงนี้ ลงไป ซ่อมบันไดลิงครับ ทีนี้ก็ใส่ทอสเลยครับ โอเค ทีนี้ เราลองออกมาตรวจผลงานซิว่ามีอะไรขาดหายไหมอ๋อใช่ นี่คือสิ่งสุดท้ายก่อนที่เราจะสร้างถังอันนี้เสร็จ เราจะใช้ประตูไม้กับดักสีเลือดครับ เว้นตรงนี้ไปสองบล็อก หนึ่ง สอง ส่วนตรงนี้เราก็จะใส่แบบนี้ แล้วเราก็จะใส่แบบนี้ไป ใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้ ทำไมนะหรือ คลิกขวา เพราะรถถังคันนี้มันจะมีช่องเก็บของอยู่ตรงด้านข้างครับ มันก็เลยต้องมีช่องเก็บของตรงด้านข้างตรงนี้ครับ โอเค จุดอะไรครบแล้ว ทีนี้ได้เวลาโชว์ เราก็จะสร้างรถถังจากเยอรมันเสร็จแล้ว แถมมีลายพรางสองลายพรางที่เราไม่เคยทำกันอีกด้วย นี่ คือตรงนี้หนูอาจจะลืมหน่อยนะครับ ว่ามันต้องทุบบล็อกตรงนี้ออก คือเวลาเราเติมบล็อกตรงนี้เต็มแล้วอะครับ เราก็ต้องเวลาเราเติมตรงนี้เต็มนะครับ เราทำตรงนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้เต็มแล้ว ก็ทุบตรงนี้ออก ทุบแล้วก็ใส่ด้วยแผ่นทองตัดขึ้นสนิมครับ ก็ใส่แบบนี้ครับ ก็มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ โอเค เท่านี้เราก็สร้างเสร็จแล้วครับ รถถังจากประเทศเยอรมัน เยอรมันเป็นผู้ออกแบบและผลิตออกมา เยอรมันเป็นเจ้าของรถถังคันนี้ครับ โอเค เท่านี้เราก็สร้าง